Kanid.net เรียนคณิตออนไลน์ สามารถช่วยคุณได้
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
คำตอบก็คือตัวเลือกที่ สาม ยี่ห้านี้เป็นโจทย์พิเศษนะ ยากกว่าข้อเมื่อกี้อีก แต่แต่ง่ายตรงโดเมนเนี่ยโดเมนง่ายนักเรียน เพราะจัดให้แล้วไง โดเมนตอบเลยครับเท่าไหร่ โดเมนนี่ x เป็นอะไรก็ได้หมดเนี่ยข้างข้างบนเนี่ยใช่ไหม เป็นอะไรก็ได้หมดแต่นี่เป็นข้างล่างเนี่ย ข้างล่างนี้ห้ามตอบศูนย์ พอเขาบอกห้ามตอบศูนย์นักเรียนก็ให้มันเท่ากับศูนย์เลยสิ ลองให้มันเท่ากับศูนย์ดูซิมันจะตอบเลขอะไรล่ะก็แก้สมการออกมา อ้าว ดูสิเนี่ยมันตอบเลขอะไร อะไรเอ่ยคูณกันได้ห้าบวกกันได้ลบสอง ไม่มีจริงๆเนี่ยข้อนี้ไม่มีนะ ไม่มีนักเรียน หรือมี ไม่มีจริงๆเนี่ย ทำไมรู้ได้ไงไม่มีจริงๆเพราะ ลองจัดเป็นกำลังสองสมบูรณ์ดูสิ ลบสอง ตัวตัวเทอมที่สามก็คือนำสองมาหารได้หนึ่งยกกำลังสองก็บวกเข้าไปหนึ่งนี่ บวกไปหนึ่งแล้วใช้ไปหนึ่งแล้วตรงนี้ก็เหลือแค่สี่ เท่ากับศูนย์เห็นไหม สรุปแล้วมันก็ได้ x ลบหนึ่งกำลังสองบวกสี่ตอบศูนย์ซึ่งเป็นไปไม่ได้เนี่ย ก้อนนี้มันคือจำนวนบวกจะมาตอบศูนย์ได้ไงใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันไม่เคยตอบศูนย์ส่วนนะ ส่วนไม่เคยตอบศูนย์ก็แปลว่าแทน x ด้วยอะไรก็ได้หมด ไม่มีเว้น โดเมนของ R ก็คือเซตของจำนวนจริง เสร็จแล้ว ไม่มียกเว้นเลย คราวนี้ถ้านักเรียนไม่ดูแบบนี้ทำไง ก็ไปไปใช้สูตรก็ได้เดี๋ยวเทอม b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มันจะตอบลบ ใน square root ตอบลบไงก็ไม่มีค่า ใช้สูตรก็ได้นะ อ้าวเรียบร้อยความยากมันอยู่ที่ range นี่เอง นักเรียนดูนะครับ range ทำไง อ้าวจะหาค่า range แล้วนะ นักเรียนตอบครูที่ว่า y มีสิทธิ์ตอบศูนย์ไหม มีเมื่อ x ตอบศูนย์เนี่ย y จะตอบศูนย์เนี่ยเมื่อ x ตอบศูนย์นั่นเอง เศษศูนย์ส่วนไม่ใช่ศูนย์นะส่วนมันตอบห้าเห็นไหม ศูนย์ส่วนห้าก็ตอบศูนย์นะสิ เนี่ยนักเรียนก็ เขียนไว้เลยเนี่ยนึกนึกก่อนนะเนี่ยนึกนึก นึกเลยคู่อันดับศูนย์ศูนย์เนี่ยเป็นสมาชิกหนึ่งของ R เขียนไว้อย่างนี้เลยนะครับ ก็แสดงว่าเลนต้องมีหนึ่งตัวละคือเลขศูนย์ เลนนะ เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย นักเรียนคูณไขว้ขึ้นไปเราจะจัด x ในรูป y อีกแล้ว จัด x ในรูป y อีกแล้วนะก็จะได้ y คูณกับ x กำลังสองลบ สอง x บวกห้า ตอบ x อ้าวคูณเข้าไปก็จะได้ y x กำลังสองลบสอง y x แล้วก็บวก ห้า y ลบ x ตอบเลขศูนย์ เราจะจัด x ในรูป y ก็ยึด x เป็นหลักเลยเนี่ยกำลังหนึ่งกำลังสองกำลังหนึ่งกำลังหนึ่ง ก็จะได้ y x กำลังสองเทอมกำลังหนึ่งก็ไว้ด้วยกัน เทอมกำลังหนึ่งไว้ด้วยกันนะดึงลบ x ออกนอกเนี่ยดึงลบ x ออกนอก ข้างในก็เหลือ สอง y บวกหนึ่ง แล้วก็คูณกับ x ที่เหลือก็เป็นเทอม c เนี่ย ห้า y คือเทอม c ที่เหลือเนี่ยเป็นเทอม c นะครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว y มีสิทธิ์ตอบศูนย์ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย เราก็บอกว่า กรณีที่ y ตอบศูนย์นะคิดไปแล้วเราก็บอกว่า y ไม่ตอบศูนย์แล้วนะ จะคิดกรณีนี้ y ต้องไม่ตอบศูนย์จึงจะเป็นสมการกำลังสอง ต้อง y ไม่ตอบศูนย์นะจึงจะเป็นสมการกำลังสองนะ นี่นักเรียน A ตอบ y B ตอบก้อนนี้นี่คือ C นะเขียนไว้เลยก็ได้นะ เทอมนี้ A เทอมนี้ B แล้วเทอมนี้คือ C อ้าวเสร็จเรียบร้อยนักเรียนก็เขียนเลย x เท่ากับ ลบ b ลบ b ก็ลบลบเป็นบวกก็ได้ สอง y บวกหนึ่ง บวกหรือลบ square root เนี่ย b กำลังสองมีลบอ่ะไม่ต้องเขียนหรอกใช่ไหมเพราะลบยกกำลังสองได้บวกอยู่แล้ว สอง y บวกหนึ่งกำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี สี่ เอ สี่ เอ ก็ สี่ วาย สี่ วาย คูณกับ ห้า วาย ก็ สี่ ห้า ยี่สิบ y กำลังสอง ส่วน สอง เอ ก็ สอง วาย เห็นไหม นี่ยังมาบอกอยู่เนี่ย y ห้ามตอบศูนย์เห็นไหม ซึ่งเราบังคับไปแล้วว่า y ไม่ตอบศูนย์ นักเรียนก็ดูเลยเนี่ยเงื่อนไขของ y อยู่ตรงไหนอะ y ตัวนี้อะไรก็ได้ใช่ไหม y ตัวนี้ห้ามตอบศูนย์เนาะ y ในนี้เป็นไงเนี่ยทั้งก้อนนี้ห้ามทำไม ห้ามตอบลบอ้าวสรุปแล้ว y ต้องไม่ตอบศูนย์และ และก้อนนี้ห้ามตอบลบห้ามตอบลบก็เป็นบวกหรือศูนย์ เป็นบวกหรือศูนย์เลยนะ ยี่สิบ y กำลังสอง มากกว่าเท่ากับศูนย์ อ้าวนักเรียนจะจัดใหม่ก่อนก็ได้หรือ บางคนถ้าคิดว่า ไม่งงก็ ผลต่างกำลังสองเลยตรงนี้นะ ถ้ากลัวงงก็จัดใหม่กันก็ได้ นะ อ้าวทำเฉพาะข้างนี้นะอันนี้รู้แล้วนะ y ห้ามตอบศูนย์นะ ไม่ไม่เขียนตรงนี้แล้วนะ อ้าวกระจายเลยก็ได้ สี่ y กำลังสอง บวกสองหน้าหลังก็ สี่ y บวกหลังกำลังสองได้หนึ่ง ตรงนี้ก็ได้ลบ ยี่สิบ y กำลังสองมากกว่าเท่ากับศูนย์ ก็เลยเหลือลบ สิบหก y กำลังสอง บวก สี่ y และก็บวกเลขหนึ่งมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เสร็จแล้ว เทอม y กำลังสองติดลบก็ได้ สิบหก y กำลังสองนำลบหนึ่งคูณซะเลย น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ มีไหมนะอะไรคูณกันได้สิบหก แล้วลบกันได้เลขสี่อ่ะ มีไหม ไม่มีใช่ไหมไม่มี อ้าวเมื่อไม่มีทำไงนะ เมื่อไม่มีไม่มีเป็นไรไม่มีก็ เขียนเป็นกำลังสองสมบูรณ์ไง เขียนเป็นกำลังสองสมบูรณ์ให้ง่ายก็นำสิบหกหารเด้อ ก็ได้ y กำลังสองลบสี่ส่วนสิบหก y แล้วก็ลบหนึ่งส่วนสิบหก น้อยกว่าเท่ากับศูนย์อ้าวนี่หารได้เนี่ยสี่หนึ่งสี่สี่สี่ ตัวเลขไม่ค่อยลงตัวนะข้อนี้นะ ไม่เหมือนข้อเมื่อกี้ อ้าวก็ได้ y กำลังสองลบหนึ่งส่วนสี่ y บวกอะไรแล้ว แล้วก็ลบหนึ่งส่วนสิบหก บวกเข้าไปก็ต้องลบออกอีกอะไรแล้ว สองหารได้แปดหนึ่งส่วนแปดใช่ไหม สองหารได้หนึ่งส่วนแปดยกกำลังสองเข้าไปก็ได้หนึ่งส่วนแปดแปดเท่าไหร่ หกสิบสี่ บวกเข้าไปหนึ่งส่วนหกสิบสี่ข้างนี้ก็ลบออกหนึ่งส่วนหกสิบสี่ เสร็จเรียบร้อยก็ได้ y ลบ หนึ่งส่วนแปด ยกกำลังสอง ข้างนี้ก็ลบกันได้เท่าไหร่เนี่ย หาคอรนอเนาะ ลบแล้วก็หาคอรนอคือได้หกสิบสี่ สิบหกสี่ใช่ไหม ก็ได้สี่ ลบออกไปแล้วก็เป็นบวกสี่หนึ่ง ได้ y ลบหนึ่งส่วนแปดทั้งหมดกำลังสองลบด้วย ห้าส่วนหกสิบสี่ อ้าวก็ผลต่างกำลังสอง เมื่อกี้จะทำตั้งแต่เมื่อกี้ก็ได้นะ เหมือนกันนะ อ้าวผลต่างกำลังสองก็หน้า หน้านะเนี่ยตัวนี้คือหน้านะบวกหลัง ก็ square root ห้าอันนี้แปด แปด หกสิบสี่ใช่ไหม y ลบหนึ่งส่วนแปดลบ square root ห้า แล้วก็ส่วนแปด น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ สองวงเล็บคูณกันน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ก็ตอบช่วงในจบแล้วตัวเลขมันเยอะเท่านั้นเอง นี่ตอบอะไรเป็นศูนย์เมื่อตอบลบตัวบวกตัวใช่ไหมเนี่ยไอ้นี่บวกทั้งคู่ก็อยู่ขวาแน่ ก็ได้หนึ่งส่วนแปด บวก square root ห้าส่วนแปด ข้างนี้เป็นศูนย์เมื่อตอบหนึ่งส่วนแปดกับลบ square root ห้าส่วนแปดก็ระบายทึบนี่ ตอบช่วงในครับ เนี่ยไปเขียนเป็นเซตก็ตอบ range เลย range ของ R ตอบตั้งแต่ ตั้งแต่ ส่วนแปดทั้งคู่เนาะ ส่วนแปดทั้งคู่นักเรียนเขียนงี้ก็ได้ หนึ่งลบ square root ห้าส่วนแปดกับ หนึ่งบวก square root ห้าส่วนแปด เพราะมันส่วนเท่ากันน่ะ ตอบช่วงปิดนะครับช่วงปิด
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
กราฟของความสัมพันธ์เนี่ย บางทีมันก็ออกมาเป็นจุด บางทีก็ออกมาเป็นเส้น บางทีก็ออกมาเป็นแผ่น แผ่นหรือระนาบ ถ้าภาษาคณิตศาสตร์จะเรียกว่าออกมาเป็นระนาบนะ ภาษาชาวบ้านก็เป็นแผ่นออกมา อ้าว ถ้าเป็นจุดจะเป็นยังไง นะ เป็นจุดนะครับกราฟที่เป็นจุดเนี่ยจะเป็นยังไง ก็ยกตัวอย่างเช่น ความสัมพันธ์ ที หนึ่งเนี่ย ชื่อ เซตของคู่อันดับ x y เป็นสมาชิก I cross R โดยที่ โดยที่ y เท่ากับ สอง x เนี่ยแค่นี้ง่ายๆเลย อย่างเงี้ยกราฟจะออกมาเป็นจุด เอ่อที่มันเป็นจุดเพราะว่าอะไรเนี่ยเพราะว่าเลข i ตัวนี้เนี่ย i ตัวเนี้ย i นี่มันจากหนึ่งกระโดดไปสองมันไกลกันนะ ก็เลย มันก็เลยไม่เรียงกันถี่ยิบออกมาเป็นเส้นหรือเป็นแผ่น นึกออกไหม หนึ่งแล้วกระโดดไปสองอ่ะมันไกลกัน นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ย ถ้าเท่ากับเนี่ยนะมันจะออกมาในลักษณะเส้น แต่บังเอิญ x ต้องอยู่ใน i ก็เลยเป็นจุดในแนวเส้น แล้วแนวเส้นในที่นี้ต้องเส้นตรงด้วย เพราะ x กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่งเรียนมาแล้วในม สาม นะครับกราฟที่ได้ออกมาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ กราฟที่ได้นะ x ศูนย์ y ก็ศูนย์เนี่ยได้จุดนี้ พอ x หนึ่ง y ได้เลขสอง พอ x สอง y ได้เลขสี่ล้นจอแล้วเห็นไหมเนี่ยล้นจอที่เรากำหนดไว้นะ ต่อไป x เป็นลบหนึ่ง y ก็ตอบเท่าไหร่ x ลบหนึ่งอ่ะ y ก็ลบสอง x เป็นลบสอง y ก็ต้องตอบลบสี่ เห็นไหมจุดมันจะเรียงกันในแนวเส้น เป็นอนันต์ด้วย เพราะมันไม่มีที่สิ้นสุดเห็นไหม นะ เราต้องเวลาเราลงจุดเนี่ยเราลงให้เต็มกราฟที่เราสมมุติไว้ เขาก็จะเขาจะได้รู้ว่ายังมีต่อไปอีก นะ แต่ถ้าเป็นเซตจำกัดเนี่ยนักเรียนก็พยายามลากเส้นนี้ให้มันเลยมาแล้วนักเรียนวาดไว้แค่สามจุดหรือสี่จุด เส้นมันเลยมาเนี่ยเขาก็เลยรู้เลยเออตัวต่อไปนักเรียนไม่ลงก็แปลว่ามันจำกัดละ มันมีแค่นั้นนะ ก็ จะเป็นแนวเส้นอะไรเนี่ยขึ้นอยู่กับสมการนี้ จะเป็นแนวเส้นโค้งอย่างเช่นโค้งแบบพาราโบลาก็จะเป็น y เท่ากับ x กำลังสองอะไรเงี้ย รูปกราฟมันก็จะเป็นจุดเรียงกันในแนวเส้นโค้งพาราโบลา นะครับ ต้องดูด้วยนะต่อไปนี้นะกราฟจะเป็นจุดหรือเป็นเส้นหรือเป็นระนาบ อ้าวถ้าเป็นเส้นตรงนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนแค่ r คูณ r มันก็ออกมาเป็นเส้นขีดเส้นได้เลย เพราะจากศูนย์ไปหนึ่งเนี่ยตัวเลขเยอะมันก็จุดก็เรียงกันถี่ยิบออกมาเป็นเส้น นึกออกไหม แต่อันนี้เป็นจุดเพราะว่าจากศูนย์ไปหนึ่งไม่มีตัวเลขอาศัยอยู่ เลยห่างกันก็ต้องออกมาเป็นจุด นะครับ แล้วต่อไปมันจะมีจุดเยอะๆอีกนะ จุดเยอะๆถ้ามีเครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่าเข้ามายุ่ง นะ อ้าวคราวนี้เราจะเน้นไปที่ กราฟที่มีเครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่า นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องนำไปใช้กับอีกเรื่องหนึ่ง นำไปใช้อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ยังไม่ได้เรียนเทอมนี้หรอก นักเรียนต้องมีพื้นตัวนี้ไปถึงจะเรียนรู้เรื่อง อ้าวดูนะครับ จงเขียนกราฟของ อาร์ หนึ่ง คู่อันดับ x y เป็นสมาชิก R คูณ R โดยที่ y น้อยกว่า x บวกหนึ่ง กราฟรูปนี้นะ ไม่มีเท่ากับด้วย น้อยกว่า y น้อยกว่า x บวกหนึ่ง วิธีการวาดเนี่ยกราฟรูปนี้จะออกมาเป็น แผ่นเป็นระนาบ แล้วไม่มีเท่ากับเนี่ยขอบมันจะเป็นเส้นปะ เขาตกลงกันเลยนะถ้าเป็นเส้นปะแปลว่าตรงขอบนั้นไม่รวมถ้าเส้นทึบตรงขอบรวม นะตรง ถ้ามีเท่ากับเนี่ยเส้นมันจะเป็นเส้นทึบ อ้าวคราวนี้วิธีการวาด ให้น้อยกว่ามาเนี่ยให้นักเรียนให้มันเท่ากับก่อน ให้ y เท่ากับ x บวกหนึ่งก่อนเพื่อหาเขตมัน นะมันจะมีเขตเท่ากับมากกว่าแล้วก็น้อยกว่ามีสามเขต กราฟจะมีสามเขตเสมอ เท่ากับมากกว่าน้อยกว่า เวลาวาดวาดเท่ากับก่อน อ้าวก็เขียนเส้นกราฟเลย แกน x แกน y นะ เวลานักเรียนเขียนชื่อแกนนี้ต้องพิมพ์ใหญ่นะตัวพิมพ์ใหญ่นะ เวลาเขียนสมการนี้พิมพ์เล็กเห็นไหม ไอ้นี่มันชื่อเหมือนชื่อคนนะ แกน x แกน y แล้วตรงนี้ก็ origin O origin O นี่ก็แปลกนะแทนศูนย์ได้ด้วยนะ เป็นเลขศูนย์ได้ด้วย อ้าว x x ศูนย์ y ตอบหนึ่งนักเรียนเนี่ยได้จุดนี้ x ศูนย์ y ตอบหนึ่ง พอ x หนึ่ง y ตอบสอง y ตอบสอง มีจุดสองจุดก็ลากเส้นตรงได้แล้วถ้ารู้ว่าเส้นตรงนะ เวลานักเรียนลากก็ลากเส้นตรงแบบเส้นปะเพราะไม่มีเท่ากับ นี่ นะครับลากเส้นปะนะครับ เพราะโจทย์ไม่มีเท่ากับ แต่ตรงนี้เราให้เท่ากับเพื่อจะได้มีสองเขตเห็นไหมแบ่งเป็นสองเขตแล้ว เขตหนึ่งมันจะเป็นน้อยกว่าอีกเขตหนึ่งจะเป็นมากกว่าเท่านั้นเอง อ้าวตรวจสอบได้ไงว่าตรงไหนมากกว่าน้อยกว่า นักเรียนก็เลือกจุดมาหนึ่งจุดที่มันชัดๆอ่ะ นี่ไงศูนย์ศูนย์เนี่ยชัดเลยอยู่ข้างนี้ ศูนย์ศูนย์เนี่ยง่ายดี x ศูนย์ y ศูนย์ ศูนย์น้อยกว่าหนึ่งจริงไหม จริงเมื่อจริงก็ระบายซีกนี้เลยเนี่ย แรงเงาซีกนี้เลยก็คือแผ่นซีกนี้ แค่นี้เอง นะครับ กราฟเป็นแผ่นนะข้อนี้กราฟเป็นระนาบซีกนี้ เท่านี้เอง เนี่ยซีกนี้คือ อาร์ หนึ่ง อ้าวนักเรียนลอง ลองเอาจุด ลองเอาจุดซีกนี้ไปแทนดิจะเป็นเท็จทันที ศูนย์ สองเนี่ย นักเรียนดูนะครับศูนย์ สองนะ x ศูนย์ y สอง สองน้อยกว่าหนึ่งจริงไหม ไม่จริงเห็นไหม แล้วจุดที่อยู่แถบนี้ทั้งหมดแทนแล้วจริงหมด เอาลองไปไกลๆเลยก็ได้เนี่ยห้าร้อยกับศูนย์ก็ได้เนี่ย นะไปไกลๆลิบโลกเลยห้าร้อยกับศูนย์ ห้าร้อยกับศูนย์ศูนย์น้อยกว่าห้าร้อยหนึ่งอ่ะจริงไหมล่ะ จริงสิ่งนี้จริงหมด นะครับ เลือกจุดที่ชัดๆมาหนึ่งจุดแล้วเธอไปแทนตรงไหนเป็นจริงก็ระนาบนั้น ตรงเท่ากับเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองเขต คือเขตมากกว่ากับน้อยกว่า ไอ้ตรงเท่ากับมันก็คือเท่ากับอะสิ ข้อนี้ไม่มีเท่ากับใช้เส้นปะถ้ามีเท่ากับใช้เส้นทึบนักเรียน ดูนะครับข้อสองนะ จงเขียนกราฟของ อาร์ สอง คู่อันดับ x y เป็นสมาชิก R คูณ R โดยที่ x คูณ y มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยนักเรียนรู้เลย กราฟในข้อนี้รูปกราฟเป็นแผ่น เป็นแผ่นเพราะมีมากกว่า ขอบเป็นเส้นทึบเพราะมีเท่ากับ แล้วที่บอกว่าเป็นแผ่นได้เลยเพราะมัน R คูณ R แต่ถ้ามัน I คูณ I หรือ I คูณ R เนี่ยนักเรียนต้องพิจารณาแล้ว มันก็อาจจะเป็นจุดเยอะๆ อ้าวข้อนี้ R คูณ R นะวิธีการก็ทำแบบเดิมให้ ให้ x คูณ y เท่ากับหนึ่งก่อน นักเรียนจำได้ไหม x คูณ y เท่ากับหนึ่งกราฟเป็นรูปยังไง x คูณ y เท่ากับหนึ่งกราฟเป็นรูปไฮเพอร์โบลา มุมฉากนะ คูณกันแล้วตอบหนึ่งก็อยู่ quadrant หนึ่งกับ quadrant สาม เขาคูณกันแล้วได้บวกอะ จำนวนบวกคูณจำนวนบวกตอบหนึ่งได้ จำนวนลบคูณจำนวนลบตอบหนึ่งได้ quadrant สองนี่มันลบคูณบวกได้ลบไม่ได้ ไอ้นี่ก็บวกคูณลบได้ลบไม่ได้ เห็นไหม อ้าวลองแทนดู x หนึ่ง y ก็หนึ่ง เนี่ย x หนึ่ง y ก็หนึ่งนี่จุดหนึ่งละ ต่อไป x สอง สองคูณอะไรได้หนึ่งนักเรียน เออก็หนึ่งส่วนสองเนี่ย x สาม สามคูณอะไรได้หนึ่ง ก็หนึ่งส่วนสามอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ x หนึ่งล้าน y ก็ตอบเศษหนึ่งส่วนหนึ่งล้านเห็นไหม มันไม่เคยตอบศูนย์นะ มันจะเบียดแกน x มากเลย ข้างนี้ก็ไปเบียดแกน y นะครับ เนี่ยกราฟจะเป็นเส้นโค้งอย่างลักษณะนี้นะ วิ่งเข้าหาแกน x แกน y ทำนองเดียวกัน quadrant สามก็ x x ลบหนึ่ง y ก็ต้องตอบลบหนึ่งเห็นไหม นอกนั้นก็ทำนองเดียวกันนะครับเบียดแกน x กับแกน y เป็นเส้นโค้งนะ ข้อนี้ลากเส้นทึบได้เลยเพราะมีเครื่องหมายเท่ากับ เนี่ยเส้นกราฟเท่ากับอยู่บริเวณสองที่นี้ กราฟก็แบ่งออกเป็น สองเขตอีกแล้วเห็นไหม เขตในกับเขตนอกเนี่ย นักเรียนมองให้ออกนะ ถ้ามองไม่ออกไม่เป็นไรก็นำตัวเลข ที่อยู่ในบริเวณนั้นน่ะไปแทนดูถ้ามันจริงก็ใช่ไม่จริงก็ไม่ใช่ อย่างอันเนี้ยศูนย์ศูนย์อยู่ข้างในใช่ไหม ศูนย์ศูนย์ไปแทนจริงไหมนักเรียนศูนย์ศูนย์นะ ศูนย์มากกว่าหนึ่งไม่จริง ไม่จริงไม่ใช่ก็แสดงว่าบริเวณรอบนอกนี้ เนี่ยแรงเงารอบนอกนี้เลย ไม่ใช่ออกมาเป็นเส้นอย่างนี้นะจริงๆนะออกมาเป็นแผ่นเลยนะ นึกออกไหม เนี่ยอันนี้ก็แรงเงารอบนอกนี้ อืม อ้าวลองตรวจสอบดูก็ได้ x สิบ y สิบ x สิบ y สิบอยู่ตรงนี้แน่ๆเนี่ย เนาะ x สิบ y สิบ สิบคูณสิบมากกว่าหนึ่งจริงไหมจริง x ลบสิบ y ลบสิบ เออคูณกันได้บวก มากกว่าหนึ่งจริง เห็นไหม ได้กราฟเป็นระนาบ ขอบเป็นเส้นทึบ เขียนไว้นะกราฟเป็นระนาบนะ ระนาบ ระนาบ ภาษาอังกฤษมันว่า plane นะ ระนาบ อ้าว อาร์ สาม นี่
ปัญหาทุกอย่างพ่ายแพ้ให้กับความเพียร